สวัสดีแฟนๆมวยปล้ำทุกท่านด้วยครับผมศึกใหญ่ต่อไปนะฮะของวงการมวยปล้ำสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะฮะที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นก็คือศึก Money in the Bank นั่นเองนะฮะที่นับได้ว่าเป็นศึกมวยปล้ำที่ได้รับความนิยมและเป็นที่ชื่นชอบมากที่สุดอีกศึกหนึ่งเลยครับผมของแฟนๆมวยปล้ำทั่วโลกนะฮะแน่นอนว่ารวมถึงตัวผมเองด้วยครับผมเพราะว่าศึกดังกล่าวนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะฮะโดยเป็นการนำนักมวยปล้ำหลายคนนะฮะมาสู้กันในแมตช์ไต่บันไดครับผมเพื่อแย่งชิงกระเป๋าเอกสารสิทธิในการท้าชิงแชมป์โลกต่อไปในอนาคตนั่นเองครับโดยผู้ที่ชนะสัญญานี้ไปได้นะครับผมจะได้สิทธิท้าชิงแชมป์โลกที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ผู้ถือกระเป๋าต้องการนะครับผมซึ่งศึกดังกล่าวเนี่ยก็มีทั้งความสนุกตื่นเต้นนะฮะและได้มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นนักมวยปล้ำคนต่อไปที่ไต่บันไดขึ้นไปถึงและคว้ากระเป๋านี้ลงมาได้อารมณ์ก็คล้ายๆกับลุ้นผู้ชนะ Royal Rumble ประมาณนั้นเลยครับผมเพียงแต่ว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยก็จะน้อยกว่า Royal Rumble นั่นเองนะฮะซึ่งศึก Money in the Bank ของปีนี้นะฮะก็กำลังจะจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้แล้วครับผมดังนั้นนะฮะคลิปนี้เราจึงจะพาทุกท่านมาย้อนดูกันนะฮะในหลายปีที่ผ่านมานะเนี่ยครับว่ามีนักมวยปล้ำคนไหนบ้างที่สามารถคว้ากระเป๋าสิทธิ Money in the Bank มาครองได้อย่างน่าสนใจนะฮะโดยทางเรานะฮะเลือกนำมายกตัวอย่างนักมวยปล้ำคนที่เด่นๆและคว้าชัยได้ในแมตช์นี้กับเจ็ดนักมวยปล้ำนะฮะที่คว้าชัยในแมตช์ Money in the Bank สุดบันลือโลกนั่นเองครับผม เปิดมากับอันดับที่เจ็ดครับสุดเสด็จสายบันเทิงกับเธอคนนี้นะฮะนักมวยปล้ำหญิงชาวญี่ปุ่นนะฮะนางมีนามว่าอาซึกะนั่นเองครับผมนักมวยปล้ำหญิงฝีมือดีระดับเทพจากแดนอาทิตย์อุทัยนะฮะที่ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยฮะเธอได้เป็นหนึ่งในผู้ขึ้นปล้ำเพื่อแย่งชิงสิทธิกระเป๋า Money in the Bank นั่นเองนะครับโดยในปีดังกล่าวเนี่ยนะฮะอย่างที่ทราบกันว่าเกิดโรคระบาดโควิดพอดีนะครับผมทำให้ทางสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จึงต้องจัดมวยปล้ำแบบไม่มีผู้ชมในสนามนะฮะและไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะสมาคมเขาจึงเกิดไอเดียบรรเจิดระเบิดระเบ้อออกมานะฮะให้นักมวยปล้ำเนี่ยไม่ต้องสู้กันบนเวทีครับอ้าวทำเอาแฟนมวยปล้ำหลายคนถึงกับงงเลยทีเดียวนะฮะถามทำไมให้สู้บนเวทีแล้วจะไปสู้กันที่ไหนวะสวนลุมเหรอแล้วก็คงนึกในใจอีกเช่นกันว่าจะให้ไปสู้กับน้องวรนุชหรือยังไงกันแน่นะครับป๋าวินบอกฮ่าไม่ต้องดันโดนไปถึงสวนลุมหรอกนะแต่เราน่ะจะให้สู้กันในบริษัทของเราเลยใช้ตึกของบริษัทที่สำนักงานใหญ่นี่แหละกระทืบกันให้เต็มที่ไปเลยนะเหล่านักมวยปล้ำทุกคนนะฮะก็บอกโอเคจัดไปตามคำสั่งป๋าเลยป๋าพากันมาสู้ในตึกของสมาคมนะฮะเริ่มตั้งแต่ด้านล่างเนี่ยครับกระทืบกันไปเรื่อยๆและวิ่งแข่งกันขึ้นไปคว้ากระเป๋าบนดาดฟ้านะครับผมและสามารถใช้บันไดหรือใช้ลิฟต์ก็ได้หมดนะฮะตามแต่สะดวกครับผมพวกสาวๆนี่ก็เรียกได้ว่าอัดกันยับทั้งมันทั้งฮาเลยทีเดียวนะฮะบางคนเนี่ยถึงกับลื่นก็มีนะครับผมทางด้านเจอสึกะนะครับก็ทุ่มสุดตัวเช่นกันครับกระโดดลงมาอัดใส่ทุกคนอย่างหมดสภาพไปเลยทีเดียวนะฮะทั้งคนกระโดดและคนโดนด้วยนะครับผมก่อนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นอาสึกะนะฮะที่ขึ้นไปถึงดาดฟ้าและปลดกระเป๋าคว้าชัยชนะพร้อมสิทธิ์การชิงแชมป์มากอดอย่างอิ่มเอมสมใจจริงๆนะฮะสำหรับเจอาสึกะนั่นเองครับผม อันดับ หก นะครับวกกลับมาดูศึก Money in the Bank ประจำปี สองพันสิบสี่ นะฮะ ปีนั้นนะฮะก็เรียกได้ว่ามีสุดยอดนักมวยปล้ำมากมายหลายหน้าหลายตาเลยนะครับ ออกมาเพื่อสู้ห้ำหั่นกันไต่บันไดกันอย่างไม่เกรงกลัวสิ่งใดทั้งสิ้นนะฮะ อย่ามัวช้าครับผมต่างคนต่างหวังรีบขึ้นไปเอากระเป๋ามาให้ได้นะฮะ แต่ก่อนอื่นก่อนใดเนี่ยก็ต้องกระทืบกันก่อนแน่นอนอยู่แล้วครับ ใครจะยอมง่ายๆล่ะถูกไหมบ้างก็เอาบันไดมาฟาดหน้าฟาดปากกัน บ้างก็เอาบันไดมากระแทกท้องถึงกับจุกทุกข์ทรมานเลยทีเดียวนะฮะ ทางด้าน Triple H นะก็บอกว่าเออไม่ต้องห่วงนะตีกันให้เต็มที่ไม่ต้องกลัวบันไดจะหมดเฮียไปเหมามาจากโฮมโปรมาให้เพื่อศึกนี้โดยเฉพาะเลยนะรู้ไหมว่าแล้วนะฮะอย่าให้ผิดหวังครับผมสู้กันให้เต็มที่ขอแบบเน้นๆสะใจสักหน่อยนะฮะเหล่านักมวยปล้ำก็บอกว่าจัดไปอย่าให้เสียเลยเฮียฮันเตอร์และทุกคนก็ลงมือสู้กันอย่างหนักหน่วงนะฮะอัดกันไม่ยั้งสะใจแฟนๆเลยทีเดียวนะฮะและในที่สุดทางด้านของนักมวยปล้ำหัวทองย้อมเพียงครึ่งเดียวเนี่ยนะฮะก็คือเซธ รอลลินส์เนี่ยครับปีนขึ้นไปถึงและคว้ากระเป๋า Money in the Bank มาครองได้สำเร็จนั่นเองนะฮะหวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าจะได้ไปเป็นหน้าตาคนต่อไปของสมาคมครับผมและให้สมกับเป็นเด็กในสังกัดของอาเฮีย Triple H สักหน่อยนะฮะ อันดับที่ ห้า ครับ อย่ารอช้าครับ มาต่อกันที่การต่อสู้ชิงกระเป๋า Money in the Bank นะฮะ ใบงามสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ ของค่าย SmackDown ครับผมกับเหล่านักมวยปล้ำสิ้นเสียงตีระฆังปุ๊บก็อัดกันปั๊บเลยทีเดียวนะฮะ สมกับเป็นนักสู้ที่ถูกคัดมาเพื่อปล้ำในแมตช์ไต่บันไดจริงๆนะฮะท่านผู้ชมครับ แน่นอนครับว่านักมวยปล้ำทุกคนเนี่ยเพื่อสิทธิในการได้ชิงแชมป์โลกเนี่ยอะไรก็ได้ทั้งสิ้นเลยครับผมแมตช์นี้นะฮะก็มีนักมวยปล้ำมากมายเช่นกันครับอาทิเช่นคริสเตียนนะครับผมแมตต์ฮาร์ดี้หรือ The Big Show ครับผมตัวอย่างใหญ่บอกใครขวางงานนี้กูตบตัวแตกคาบันไดแน่นอนนะฮะชนิดที่เรียกได้ว่าไม่ต้องส่งโรงพยาบาลให้เสียเวลาครับพามุ่งตรงไปวัดอย่างเดียวและเตรียมเผาได้เลยครับท่านผู้ชมครับแต่ถ้าว่านะฮะนอกจากจะมียักษ์ใหญ่ในตัว The Big Show แล้วนะครับเราก็ยังมีบิ๊กแดงหรือว่าเคนนะครับก็เป็นนักมวยปล้ำสายโหดร่างยักษ์เช่นกันนะฮะงานนี้ไม่สนใจหรอกหน้าไหนบอกตัวกูก็ใหญ่ตัวกูก็อยากได้เหมือนกันกระเป๋าน่ะรุ่นใหญ่เจอกันนะฮะมองดีๆนั่นไงบิ๊กแดงต่อยกับบิ๊กโชว์นะครับท่านผู้ชมครับตีกันยับเลยนะฮะลามไปถึงนักมวยปล้ำคนอื่นๆด้วยครับอัดกันมั่วทั่วไม่รู้ใครเป็นใครแต่ที่แน่ๆเนี่ยคืองานนี้เจ็บกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะฮะท้ายที่สุดเนี่ยก็คือลุงเคนนะฮะบิ๊กแดงสายโหดเนี่ยก็ปีนบันไดขึ้นไปและปลดเอาสิทธิกระเป๋ามาครองได้สำเร็จครับท่านผู้ชมครับเตรียมมุ่งสู่ตำแหน่งใหญ่หมายมั่นปั้นมือจะเอาแชมป์โลกให้ได้นั่นเองนะฮะสิ่งเดียวที่ไม่ชอบเลยนะฮะเกี่ยวกับการชนะกระเป๋าครั้งนี้เนี่ยก็คือเคนก็คือบิ๊กแดงนะใส่ชุดแดงๆและกระเป๋าแม่งเป็นสีน้ำเงินครับท่านผู้ชมครับแม่งโคตรเข้ากันเลยครับมาต่อกันที่อันดับที่ สี่ ครับ ไม่รีรอครับ แบบนี้ต้องขยี้มาดูกันต่อกับ Money in the Bank ปี สองพันสิบหก ครับ กับ หก สุดยอดนักมวยปล้ำมากฝีมือนะฮะที่มาต่อสู้ห้ำหั่นกันเพียงเพื่อแย่งชิงกระเป๋าอันเดียวนะครับผมเรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยครับ แล้วลองคิดดูสิขนาดกระเป๋าอันเดียวไปแขวนไว้บนเวทีมวยปล้ำเนี่ยยังมีคนอยากได้ตั้งเยอะนะฮะแล้วทำไมตัวคุณเองถึงไม่มีคนอยากได้เลยล่ะครับท่านผู้ชมครับและแน่นอนครับผู้ชนะของแมตช์นี้น่ะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นไม่มี สอง หรือ สาม แต่อย่างใดนะครับและถ้ามองดูดีๆนะฮะท่านก็จะเห็นว่าพี่โก้เนี่ยก็ร่วมในแมตช์นี้อยู่ด้วยนะครับปีนี้พี่โก้บอกว่าเฮ้ยพี่ขอเน้นๆหน่อยที่จะต้องเป็นผู้ชนะให้จงได้เลยนะคอยดูอีกห้าคนนะฮะก็มองเห็นพี่โก้นะแล้วบอกว่าอย่าเพิ่งฝันหวานไปเฮียชวนมาตีกันก่อนแล้วขอกระทืบไม่ยั้งสักหน่อยสิงานเนี้ยไม่มีกักใส่สุดฤทธิ์ต่างหมายมั่นพิชิตเอากระเป๋ามาให้ได้นะฮะแมตช์นี้เนี่ยก็คือ มีนักมวยปล้ำหลายสัญชาติเช่นกันนะครับผมทั้งอเมริกายันแคนาดาแล้วมาต่อที่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะแหงนไปมองที่เม็กซิโกก็มีเหมือนกันและแต่ละคนนี่โอ้โหเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะฮะท่านผู้ชมครับใครเชียร์ชาติไหนก็พิมพ์บอกไว้ได้เลยครับแต่ที่แน่ๆรับรองได้ว่าจะต้องเห็นผู้ชนะในชาตินี้อย่างแน่นอนครับตัดมาที่ดีนแอมโบรสครับจอมบ้าบินครับกระทืบไม่ยั้งใครขวางพี่แกเนี่ยต่อยหมดครับผมบอกถ้าไม่สดจริงก็อย่ามาชิงกับพี่แอมโบรสนะจ้าน้องสาวพี่โก้งุนหงิดถามบนอะไรนักหนาว่าไอ้หัวฟูอ้าวนี่โจทย์เก่าเคยตีกันมาก่อนนี่นานะฮะวันนี้นะฮะยังจะมากร่างอีกนะครับผมแต่ละคนก็แน่นอนว่าสู้กันอย่างดุเดือดนะฮะท้ายที่สุดดีนแอมโบรสจัดการพี่ เค โอ เควินโอเว่นเนี่ยครับร่วงตกลงมาจากบันไดนะฮะพี่ดีนก็ปลดกระเป๋า Money in the Bank มาครองได้สมใจแฟนๆทั้งสนามจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มากันที่อันดับที่สามนะฮะพามาที่ศึก Money in the Bank ประจำปี สองพันสิบสอง ครับมองดูแล้วนะฮะก็มีนักมวยปล้ำระดับ top top เทพๆอดีตแชมป์โลกกันทุกเรียกได้ว่าทุกคนเลยนะฮะแต่แล้วไงล่ะครับวันนี้เนี่ยก็มาขอชิงสิทธิ์กระเป๋า Money in the Bank เพื่อจะเอาไปเอาแชมป์โลกอีกทีนั่นแหละนะฮะไม่รอช้าครับผมสิ้นเสียงระฆังอัดกันยับอีกเช่นเคยนะฮะกระจัดกระจายไม่ไหวโดนสองยักษ์ใหญ่เนี่ยครับเก็บเรียบเลยครับทั้งบิ๊กโชและบิ๊กแดงเนี่ยอัดทุกคนถึงกับกระเจิงตกเวทีเลยทีเดียวนะฮะมาทางด้านพี่มหาเทพจรนะครับผมไม่ยอมน้อยหน้าเช่นกันครับขอสู้บิ๊กโชหน่อยนะฮะเฮ้อกล้าดียังไงมากระทืบท่านเทพซีน่าแบบนี้นะฮะทางด้านบิ๊กแดงนะฮะลุงเคนเนี่ยก็หันมาเห็นก็มาตีกับพี่โก้ต่อไปนะครับผมตัดไปที่ไอเดอะมิดฉาชีพฉกฉวยเนี่ยนะฮะเห็นโอกาสชุลมุนเนี่ยก็กางบันไดไว้บนเวทีแล้วหวังจะไต่ขึ้นไปหยิบกระเป๋ามานะพี่เทพซีน่าเนี่ยขึ้นมาจัดการบอกมึงลงมานี่ไอโจรโฉดมิจฉาชีพนะฮะแต่ละคนเนี่ยก็คือสู้กันอย่างดุเดือดตีกันยับนับตีนไม่ทันนะครับรู้แต่ว่าศึกนี้เนี่ยขอเน้นๆแน่นอนนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับมองไปบนยอดบันไดนะฮะเหลือเจ้ายักษ์ใหญ่บิ๊กโชนะฮะสู้กับมหาเทพจรครับผมซึ่งบักจรเองก็นึกหมั่นไส้นะและคว้ากระเป๋าที่แขวนอยู่บนเพดานเนี่ยนะครับมาฟาดหัวบิ๊กโชซะพร้อมกับตะโกนบอกว่าถอยลงไปนะไอ้ยักษ์เคยได้ยินไหมนิทานเรื่องจรผู้ฆ่ายักษ์อ่ะแทนที่จะปีนต้นถั่วเนี่ยกลายมาเป็นมาปีนบันได Money in the Bank แทนนะฮะแต่ถ้าว่านะฮะในขณะที่ฟาดเพลินๆเนี่ยนะครับโซ่ดันหลุดขาดทันทีครับทำให้กระเป๋าเนี่ยติดมือพี่จอนมาด้วยพอดีพอดีเลยนะครับผมทำเอาพี่จอนเนี่ยถึงกับดีใจหน้าเหวอเลยนะฮะบอกเอาเฮ้ยที่เทพจอห์นซีน่าชนะเฉยเลยนะฮะท่านผู้ชมครับถึงกับทำหน้าฟินอย่างงงๆนะฮะบอกก็บอกแล้วว่าเทพก็คือเทพอ่ะนะน้อง มาต่อกันที่อันดับที่สองเลยนะครับท่านผู้ชมครับขอพามาที่ศึกเรสเซิลเมเนียครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันห้า นะครับนี่คือแมตช์ไต่บันไดชิงกระเป๋า Money in the Bank ครั้งแรกสุดในประวัติศาสตร์นั่นเองนะฮะซึ่งก็ต้องขอบอกตรงๆเลยว่าในตอนนะครับหลายคนยังคงงงว่าไอ้กระเป๋านี้คืออะไรได้มาแล้วจะไปทำยังไงกันแน่นะครับผมแม้แต่นักมวยปล้ำกันเองเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่ป๋าวินส์บอกว่าเออพวกเองนะสู้ๆกันไปเถอะตีกันได้เต็มที่แล้วก็ปลดเอากระเป๋าลงมาให้ได้ก็พอแล้วที่เหลือค่อยมาว่ากันอีกทีและถึงทุกคนจะยังงงอยู่นะแต่นักมวยปล้ำเนี่ยก็บอกว่าโอเคได้สู้ก็สู้นะฮะพอถึงเวลาที่ต้องสู้กันเนี่ยนะฮะเหล่านักมวยปล้ำก็สู้กันอย่างเต็มที่นะฮะไม่มีกักจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบบอกงานนี้เนี่ยขอเน้นๆให้ป๋าวินหน่อยป๋าวินสั่งมานะฮะกรรมการก็บอกงั้นจะรออะไรล่ะตีละครั้งเชิญละเลงกระทืบตีนได้เลยเอาลุย และแน่นอนครับในแมตช์นี้ก็เช่นเคยครับสู้กันอย่างเต็มที่ดุเดือดนะฮะต่างก็โชว์ท่าเด็ดท่ายากกันอย่างหวาดเสียวอัดกันไม่ยั้งทุ่มสุดตัวสู้กันอย่างสูสีดุเดือดเมามันเรียกได้ว่าเจ็บกันทั่วหน้าระบมไปทั้งตัวนะฮะแต่ก็มันดีสะใจแฟนๆถึงก็ร้องอื้อฮือบอกว่าอย่าวืดนะงานนี้และต่างก็ส่งเสียงเชียร์นักมวยปล้ำคนโปรดของตัวเองนะครับอย่างเต็มที่ท้ายที่สุดแล้วนะครับสุดยอดนักมวยปล้ำจอมวายร้ายอย่างเอชนะฮะก็ปีนขึ้นไปและปลดกระเป๋า Money in the Bank มาครอบครองได้สำเร็จนะฮะและกลายเป็นผู้ชนะคนแรกบนหน้าประวัติศาสตร์ของ Money in the Bank นั่นเองนะฮะและหลังจากคว้าชัยไปเนี่ยครับชีวิตการเป็นนักมวยปล้ำของเอชเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยทีเดียวครับผม และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงชัยชนะ Money in the Bank ที่บรรลือโลกที่สุดนะฮะยืนหนึ่งในย่านนี้กับศึก Money in the Bank ปี สองพันสิบเก้า เลยครับผมที่มีเหล่าสุดยอดนักมวยปล้ำมากฝีมือนะฮะขึ้นมาต่อสู้ห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดเจ็ดนักมวยปล้ำต่างก็หมายมั่นปั้นมือหวังจะคว้ากระเป๋า Money in the Bank มาครองและเตรียมจะท้าชิงแชมป์โลกต่อไปในอนาคตนะฮะแต่ละคนเนี่ยก็ต่อสู้กันถูกจับเอาหลังฟาดบันไดกันแดงเถือกเจ็บปวดรวดร้าวหลังแทบหักนะฮะทางด้านของริโกเช่นะครับผมมาอย่างมั่นหน้ามั่นโหนกครับบอกว่าคืนนี้กระเป๋าต้องเป็นของฉันเท่านั้นและทันใดนั้นก็กระโดดขึ้นฟ้าและหายไปกับสายลมฮะนี่ล้อเล่นครับท่านผู้ชมครับตัดมานะฮะที่มุสตาฟาอาลีครับผมบอกว่าพี่โลนอย่าเพิ่งมั่นหน้าสิพี่โลนผมเองนะก็หวังอยากได้กระเป๋าเช่นกันนะและที่สำคัญน่ะพี่นะไม่มีผมแต่ผมมีผมนะผมมีผมนะพี่เช่พี่เช่จำไว้อันดราเดเซียนอัลมัสครับไม่น้อยหน้าเช่นกันครับบอกพวกเองสองตัวเนี่ยกระจอกทั้งคู่นั่นแหละไม่ได้ทั้งคู่หรอกต้องเป็นฉันคนเดียวและถึงฉันจะไม่ได้นะอนาคตก็จะไปอยู่ เอ อี ดับเบิลยู เองเรียกได้ว่าดาวรุ่งทั้งสามคนนะครับพุ่งแรงแซงทางโค้งฟาดหน้ากันอย่างเบรกไม่อยู่เลยทีเดียวนะครับผมทางด้านดรูแม็กอินไทกับพี่ฟินบาเลอร์นะฮะก็ถึงกับเซ็งนะครับบอกโอ้ยพวกเด็กเปรตนี่มันปากดีกันทั้งนั้นเลยฮะพูดข่มขู่กันหน้าด้านๆมากๆแรนดี้ออตันบอกไม่ต้องเถียงกันไอ้น้องไม่มีงูตัวไหนที่ฉกฉวยและพังงาดในเวลาที่ไม่คาดคิดได้เหนือกว่าข้าแล้วพี่นะของจริงมากฝีมือมีประสบการณ์แถมยังเคยชนะ Money in the Bank มาแล้วด้วยจำได้หรือเปล่านะทุกคนก็สู้กันอย่างดุเดือดครับอัดกันยับไม่มีใครปานีใครแต่ละคนเนี่ยถูกฟาดถูกกระแทกด้วยบันไดเหล็กหลังแทบหักถึงกับกระอักช้ำทรวงในนะฮะและในที่สุดจังหวะนี้นะฮะอาลีมุสตาฟาอาลีปีนขึ้นไปนะฮะอยู่บนยอดบันไดเพียงหนึ่งเดียวครับบอกได้แน่ๆงานนี้เตรียมแจ้งเกิดไปสู่แชมป์โลกแน่นอนครับผมว่าแล้วก็เตรียมทำท่าปลดเอากระเป๋าลงมาครับแต่ถ้าว่าก็มีเสียงเพลงแปลกๆดังขึ้นทั้งคนดูทั้งนักมวยปล้ำรวมโดยเฉพาะอาลีนะฮะต่างตะโกนโอ้ my god ถึงกับเรียกหาพระเจ้าเลยทีเดียวนี่มันเพลงของ BrockLesnar นี่หว่าและเจ้าอสูรกายตัวนี้ก็วิ่งออกมาอย่างไวสับสี่คูณร้อยขึ้นไปบนเวทีเล่นงานอาลีแล้วบอกไอ้เปียกมึงลงไปอาลีถึงกับงงครับเจอเลสเนอร์ผลักตกบันไดนะฮะก็งงไม่หายครับพี่แกโผล่ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยเลสเนอร์ไม่สนใจครับรีบไต่บันไดกลับขึ้นไปปลดสิทธิกระเป๋า Money in the Bank ไปครอบครองอย่างหน้าด้านๆเลยทีเดียวครับผมแล้วก็ทำเอาทั้งวงการมวยปล้ำเนี่ยถึงกับงงแบบเออแดกจริงๆนะฮะทำเอานักมวยปล้ำทุกคนในสนามในแมตช์นี้เนี่ยถึงกับทั้งงงทั้งเงิบแล้วก็เซ็งในเวลาเดียวกันนะฮะบอกกูสู้แทบตายสุดท้ายไอ้อสูรกายนี่แม่งมาจากไหนก็ไม่รู้แม่งไม่ได้อยู่ในแมตช์ด้วยซ้ำแม่งอยู่ดีๆก็มาแย่งไปได้นะครับท่านผู้ชมครับแฟนๆทั่วโลกถึงกับช็อกและตะโกนบอก no way เรียกได้ว่าบรรลือโลกที่สุดแล้วครับสำหรับชัยชนะ Money in the Bank ของ BrockLesnar ครับผม ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ เจ็ด นักมวยปล้ำที่คว้าชัยชนะในการชิงกระเป๋า Money in the Bank สุดบันลือโลกนะครับผมใครชื่นชอบการได้กระเป๋า Money in the Bank ของนักมวยปล้ำคนไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ข้างล่างนะฮะหรือนอกจาก เจ็ด คนนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมสามารถกล่าวถึงได้ข้างล่างในคอมเมนต์เลยครับเพราะว่านอกจากนี้ก็ยังมีนักมวยปล้ำอีกหลายคนนะฮะที่คว้าชัยชนะสิทธิ์กระเป๋า Money in the Bank มาครองได้ครับและสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะฮะท่านผู้ชมอยากให้นักมวยปล้ำคนไหนเป็นผู้ชนะ Money in the Bank เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้ข้างล่างนะฮะแล้วก็พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะฮะก็ขอให้สุภาพกันในคอมเมนต์สักนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับท้ายนี้นะฮะหากท่านใดสนใจข่าวสารบทความและความบันเทิงขบขันต่างๆเกี่ยวกับวงการมวยปล้ำนะฮะสามารถไปติดตามกันได้ที่แฟนเพจ Facebook World Wrestling Media นะฮะเพจมวยปล้ำที่จะทำให้คุณได้รับข่าวสารสาระและรอยยิ้มรวมถึงความบันเทิงอย่างเป็นกันเองครับผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะและมีความสุขที่ได้รับชมวิดีโอนี้นะฮะหากท่านผู้ชมชื่นชอบในการดูมวยปล้ำหลงรักในมวยปล้ำต้องไม่พลาดการติดตามช่องสถานีมวยปล้ำช่องมวยปล้ำอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่จะนำเนื้อหาสาระและความบันเทิงต่างๆเกี่ยวกับมวยปล้ำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างทั่งถึงและมีความสุขนั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะฮะขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเป็นอย่างมากที่เข้ามารับชมกันเช่นเคยครับถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้จะมีเพียงเท่านี้ครับสถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ